ค่ะถ้า อยากจะถามทุกคนในห้องนี้ ว่าทุกคนต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีไหม ต้องการค่าจ้างที่เป็นธรรมหรือเปล่า ต้องการสวัสดิการที่ดี ที่ดูแลพวกเราไหม แน่นอนทุกคนในห้องนี้ไม่มีที่จะตอบว่าไม่มีใครต้องการ ตัดมาดูภาพความเป็นจริง ของแรงงาน ที่เขา ไม่เคยได้รับสิ่งที่พูดมาเลยอย่างเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างที่เป็นธรรม คุณภาพชีวิตที่ดี สวัสดิการที่ดี เขาไม่เคยได้รับเลย ทั้งๆที่ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องได้รับ ถ้าทุกคนเคยขึ้นรถไฟฟ้า BTS เชื่อว่าหลายๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี้เคยขึ้นรถไฟฟ้า BTS เวลาที่เราอยู่ด้านบนแล้วมองลงมาข้างล่าง เราจะเห็นภาพ ชุมชนแออัด ที่อยู่ในพื้นที่เมืองหลวง อยู่ท่ามกลางคอนโดหรู อยู่ท่ามกลางบ้านหลังใหญ่ ซึ่งมันสวนทางกับความเจริญในกรุงเทพ คนงานหรือคนยากจนที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะถูกไล่ออกจากที่เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ถ้าเขาถูกไล่แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาก็ยังไม่รู้อีก เราถึงบอกว่า ในพื้นที่เหล่านั้นพวกเราแรงงาน ซึ่งเป็นคนทำงานเป็นคน ที่รันให้ระบบเศรษฐกิจ ของประเทศมันเดินหน้าไปต่อได้ อยากจะยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะว่า ชีวิตของคนทำงานที่เขามีความสำคัญยังไง ถ้าวันนี้ทุกคนบอกว่า เราจะออกไปทำงานล่ะไปทำธุระหรือไปเรียนไปทำภารกิจอะไรต่างๆก็ตามแต่ เราบอกเราจะเดินออกจากบ้านเพื่อไปขึ้นรถเมล์ แต่ถ้าไม่มีคนขับรถเมล์ไม่มีคนทำงานที่ขับรถเมล์ที่จะขับรถเมล์พาพวกเราไปสู่จุดที่เราต้องการ มันก็ไม่สามารถไปได้ รถเมล์เป็นสาธารณะเป็นขนส่งสาธารณะที่ ราคาประหยัด พวกเราไม่สามารถใช้แรงงานอย่างพวกเราที่ได้รับค่าจ้างขั้นต่ำเราไม่สามารถที่จะไปใช้บริการขนส่งสาธารณะอื่นซึ่งมันมีราคาที่สูง ทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่าตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าคนแม้แต่คนแรงงานที่ขับ รถเมล์เขาก็เป็นคนสำคัญ ดังนั้นถ้าจะสรุปว่า เขาเป็นคนสำคัญจริงๆและทำให้กลไกเศรษฐกิจมันเดินได้ทำให้ประเทศมันเดินหน้าต่อไปได้ คนแรงงานทุกสาขาอาชีพหรือว่าคนทำงานแรงงานทุกสาขาอาชีพ ที่มันจะรันประเทศต่อไปได้ เขาต้องเจอสภาพ ความไม่เป็นธรรมยังไงบ้าง จะขอยกตัวอย่าง ตัวเองเคยทำงานในโรงงานชำแหละเนื้อไก่แห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสระบุรี ช่วงนั้นเมื่อปี 2533 ช่วงนั้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ70 บาทนะคะค่าจ้างขั้นต่ำวันละ70 บาท ราคาข้าวแกงข้าวราดแกง จานละ10 บาท เรากิน3มื้อนั่นก็คือ30 บาทไปละ เรามีค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าห้องพักของเรา ค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 1,000 โดยเฉลี่ยก็วันละ33 บาท2รายการนี้63 บาทแล้วนะคะ จากค่าจ้างขั้นต่ำ70 บาทในยุคปี 2533 เราเหลือเงินแค่7 บาทที่จะใช้ในการที่จะเดินทางไปทำงานต่อวัน ตัดภาพมา ค่าจ้างขั้นต่ำ มันไม่พอ70 บาทแล้วก็ไม่พออยู่แล้วถ้าเราอยากจะ มีเงินที่จะส่งไปให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัด มีเงินที่อยากจะไป ทำภารกิจอื่น เราก็จะต้องทำ OT เพื่อที่ให้มีรายได้เพิ่มเข้ามา อาจจะมีหลายคนบอกว่าอ้าว ถ้าอยากมีเงินถ้าอยากมีรายได้เพิ่มก็ทำงานเพิ่มสิ อยากมีเงินก็ต้องทำงานเพิ่มสิ คนรวยเนี่ยเขาขยันนะ ถ้าเราขี้เกียจเราก็จนไง ซึ่งหลายๆท่านในห้องนี้ก็จะอาจจะได้ยินคำแบบนี้ประโยคนี้ในสังคม กลับมาดูนะคะว่า ตอนที่ทำงานที่เราทำงานอยู่ที่โรงงานเนี่ยเราทำงานเป็นกะเช้า 7 โมงถึง 4 โมงเย็น กะบ่ายกะดึก 1 ทุ่มถึงตี 4เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อเราอาบน้ำอาบท่าออกไปรอรถที่หน้าบ้านเพื่อจะขึ้นรถไปทำงานตี 5:30และต้องทำไงก็ได้ต้องไปถึงโรงงาน 7 โมงเพื่อจะทำงาน เราเลิกงาน 4 โมงเย็น แต่เราไม่สามารถกลับได้เพราะ โรงงานบอกว่ารถโรงงานเนี่ยจะมีให้พวกเรากลับเนี่ย ช่วง 2 ทุ่ม เขาบังคับเราทำโอทีโดยปริยายโดยทางอ้อม เราต้องทำโอที เพื่อที่จะ ขึ้นรถช่วง2 ทุ่มเราจะได้ไม่ต้องมาจ่ายค่าเดินทางในการที่กลับบ้านถ้าเราไม่ทำโอ ชีวิตพวกเรา ทำงานเกิน8 ชั่วโมงนะคะ เราพักแค่เรามีเวลาพักเรากลับจากโรงบ้านจากโรงงานถึงบ้านเนี่ย2 ทุ่ม กว่าเราจะอาบน้ำเราจะกินข้าวนอนก็ 3-4 ทุ่มไปละตื่นเช้าเราก็ ตี 5อีกต้องกลับมาแบบนี้อีกแล้วก็ต้องกลับ2 ทุ่มอยู่แบบนี้อีก เราทำงานเกิน8 ชั่วโมง แล้วที่บอกว่าเรายังขยันไม่พออีกเหรอ เราขี้เกียจเหรอ ก็ในเมื่อชีวิตของเรามันเป็นแบบนี้ถูกกำหนดให้เป็นแบบนี้ ทุกครั้ง ที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าพวกเราที่จะอยู่ในโรงงานหรือพวกเราเป็นแรงงานที่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามแต่ที่เราอยู่ในวัยที่วัยหนุ่มสาวในช่วงนั้น พวกเราตัดสินใจที่จะไม่มีครอบครัว พวกเราตัดสินใจที่ไม่มีลูก เพราะ ถ้ามีลูกค่าจ้างแบบนี้ เราจะทำให้คุณภาพชีวิตลูกของเราคุณภาพชีวิตครอบครัวของเรามันดีได้อย่างไร หลายครั้ง ที่มี การปรับค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละทุกครั้งเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมเนี่ย เยอะมาก บอกว่าโรงงานจะเจ๊งบ้างล่ะถ้ามีการปรับค่าจ้าง บริษัทจะย้ายฐานผลิตไปที่ต่างประเทศ เอาเป็นว่า ถ้าปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย ประเทศมันจะพัง ทีนี้ลองกลับมาดู สถิติข้อมูล ของคุณชมาศในมากนวล ซึ่งอันนี้เป็นกราฟแสดงถึง สถิติของคนทำงานที่ยากจนจะเป็นสีชมพูแท่งสีชมพูเข้ม และ เราจะเห็นแท่งที่เป็นสีชมพูอ่อนนั่นคือปีสีฟ้าอ่อนนั่นคือปี ที่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ มันจะมีนัยสำคัญว่า ปีที่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนั่นหมายถึง สัดส่วนของแรงงานที่ยากจนนี่มันลดลงอย่างเห็นได้ชัด คุณชมาศนายมากนวลเป็น ผู้อำนวยการวิจัยเศรษฐกิจมหาภาคของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นภาค เอกชน ได้มีการวิจัยออกมา นั่นมันก็หมายความว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไป ลองกลับมองดูนะคะว่าถ้าคนในประเทศนี้ที่เป็นแรงงานแล้วก็เป็นคนส่วนใหญ่เขามีอำนาจในการซื้อเขามี ค่าจ้างที่มันเพิ่มขึ้นกลไกเศรษฐกิจมันจะไปได้ ภาคธุรกิจผลิตสินค้าออกมา แรงงานอย่างพวกเราก็สามารถที่จะ จับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนได้ นั่นมันก็บอกแล้วว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำมันไม่ใช่เรื่อง เลวร้าย เพราะพวกเราต้องมองว่าแรงงานอย่างพวกเราเป็นทั้งผู้ผลิตด้วย แล้วก็เป็นทั้งผู้บริโภคด้วยที่ทำให้กลไกเศรษฐกิจมันเดินในประเทศนี้ หลายครั้ง ที่พวกเราเป็นสหภาพแรงงาน เรามีกฎหมายนะคะประเทศไทยมีกฎหมายพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ 2518 ที่ให้สิทธิ์ แรงงานให้สิทธิ์คนงานในการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงานเพื่อที่ขอเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสภาพการจ้างในโรงงาน เราใช้หลักการอะไรคะถ้าบริษัทมีกำไร ควรจะต้องแบ่งปันมาให้กับลูกจ้างไหม ต้องมองแบบนี้ว่า นายจ้างคือลงเงิน เราลงแรงพวกเราเป็นหุ้นส่วนกัน สังคมต้องมองแบบนี้ แต่ทำไม ในประเทศไทยสหภาพแรงงานมีน้อยมาก และจะสังเกตว่าถ้าโรงงานไหนที่มีสหภาพแรงงานเขาจะมีสวัสดิการที่ดีเขาจะมีค่าจ้างประจำปีที่ปรับขึ้นทุกปี เขาจะมีโบนัส เพราะเขา สามารถที่จะใช้กลไกของกฎหมายในการที่จะเรียกร้องแต่ว่า กฎหมาย ที่ส่งเสริมให้พวกเรามีการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงาน ก็มีช่องว่าง กฎหมายให้สิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงาน แต่กฎหมายไม่ได้คุ้มครอง คนที่ลุกขึ้นมารวมตัวเป็นสหภาพแรงงาน เขาจะใช้กลไกในการที่ถ้ามีสหภาพแรงงานจำนวนสมาชิกสหภาพแรงงานใครที่เป็นคนงานที่เป็นสมาชิกสหภาพแรงงานก็จะถูกกลั่นแกล้ง ถูกเลิกจ้างบ้าง ถูกทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่พวกเราสามารถทำงานอยู่ต่อไปได้ จำนวนสมาชิกสหภาพแรงงานในประเทศไทยมันถึงน้อยลง เพราะ มันมีข้อจำกัดแบบนี้ สมาชิกสหภาพแรงงานในประเทศไทยรวมทั้งสหภาพแรงงานในภาครัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมีประมาณ 600,000 กว่าคน ถ้าเราไปดู สัดส่วนสถิติของ แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งเป็นมาตราที่เขาทำงานแล้วก็มีนายจ้างเนี่ยอยู่ 11 ล้านคน เราจะเห็นสัดส่วนของสมาชิกสหภาพแรงงานที่น้อยเพราะกฎหมายก็ยังมีช่องว่าง ในการที่ให้สิทธิ์ในการรวมตัวแต่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการคุ้มครองพวกเรา พยายามที่จะพวกเราให้ใช้กลไกให้พวกเราไปต่อสู้ในกระบวนการศาลแรงงานหรือว่าศาลอื่นใดก็ตามแต่นั่นมันเป็นการผลักภาระ สร้างภาระสร้างต้นทุนให้กับแรงงานอย่างพวกเรา กลับมาดู กฎหมายที่พูดถึงแนวทางในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศไทย อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน 2541 ใช้กลไกของคณะกรรมการค่าจ้าง คณะกรรมการค่าจ้าง เรามีสัดส่วน ที่มาของคณะกรรมการเนี่ยอยู่3ฝ่ายเขาเรียกว่าไตรภาคี ก็จะมีฝ่ายของรัฐ5คน ของนายจ้าง5คนของลูกจ้าง5คนคือ15เสียง มติจะผ่านต้องยังไงคะกฎหมายบอกว่ามติจะผ่านคุณต้องมีเสียง2ใน3ถึงจะผ่านได้ นั่นหมายความว่าถ้าลูกจ้าง ตัวแทนลูกจ้างในคณะกรรมการไตรภาคีนี้เสนอว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีค่าจ้าง600 บาทหรือ700 บาทนะ เราต้องพยายามที่จะไปหาเสียงจากนายจ้างและรัฐอีก5คนเพื่อมาโหวตให้เราและเราให้ได้10เสียงเพื่อจะผ่าน มติแล้วจะได้ตัวเลขตามที่ลูกจ้างต้องการซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก ประเทศไทย ใช้หลักแนวคิดในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจและก็ค่าครองชีพที่มันสูงราคาสินค้าที่แพง มิหนำซ้ำ ก็ไม่ได้เอาหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO ที่บอกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ ทำงานหนึ่งคนมันต้องสามารถเลี้ยงคนในครอบครัวได้ด้วย แต่ประเทศไทย ค่าจ้างขั้นต่ำ เลี้ยงตัวคนเดียวจะไม่รอดเลย และจากประสบการณ์การทำงานตั้งแต่ปี 2533 ทำงานอยู่ในโรงงานมาโดยตลอดนะคะจนถึงปัจจุบัน และทำงานเป็นผู้นำสหภาพแรงงานมา 25 ปี พวกเราเผชิญกับปัญหาของกฎหมาย ของนโยบายของรัฐ ที่ไม่ได้ สร้างความเป็นธรรมให้กับพวกเราไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับพวกเรา แต่ถ้าพวกเราคนงานหรือว่าแรงงานหรือว่าคนทำงานในสังคมนี้ เราเข้าใจตรงกันว่าพวกเราเป็นคนสำคัญ พวกเราต้องส่งเสียงของพวกเราถึงรัฐบาลถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเรา อย่างแท้จริง พวกเราแรงงานทุกคนเรามีความฝันนะคะว่า เราอยากมีงานทำที่มันมั่นคง ไม่ใช่เราทำงานไป เฮ้ยเราไม่รู้จะถูกเลิกจ้างเมื่อไหร่ เราไม่อยากเจอบรรยากาศแบบนั้น เราอยากมีกฎหมายแรงงาน ที่คุ้มครองแรงงานได้จริง เราอยากให้กลไกการเลิกจ้าง มันเป็นกลไกที่มีความสมเหตุสมผล ไม่ใช่ให้พวกเลิกจ้างพวกเราแล้ว พวกคุณไปพิสูจน์กันเอาเองในศาลใครจะผิดจะถูก ซึ่งทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทนายความฝั่งลูกจ้างเราแทบจะไม่มีอะไรเลยฝั่งแรงงานแต่ฝ่ายภาคธุรกิจฝ่ายนายจ้าง เขามีต้นทุนเขามีทรัพยากรเหล่านี้ เราถึงบอกว่า ถ้าเราต้องการสิ่งเหล่านี้ พวกเราแรงงาน คนทำงานทุกคนต้องออกมาส่งเสียงกันอย่างจริงจัง ดังนั้น สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันเป็นสิ่งที่ แรงงานอย่างพวกเรา ควรต้องได้รับอยู่แล้ว ถ้า ทุกคนมีแนวคิด คนทุกคนเท่ากัน และ เราก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราจะทำไป สิ่งที่เราทำทุกวันนี้ก็เพื่อ ทำให้ คนทุกคนเท่ากันอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ